พึงรีบเร่งกระทำความดี และป้องกันจิตจากความชั่ว เพราะเมื่อกระทำความดีช้าไป ใจจะกลับยินดีในความชั่ว พุทธพจน์บทนี้ฟังเผินๆ อาจดูเหมือนคำสอนธรรมดาเรื่องทำดีละชั่ว แต่หากพิจารณาให้ลึก จะเห็นว่านี่คือคำเตือนที่เฉียบคม และร่วมสมัยอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในโลกปัจจุบันที่ทุกอย่างเร็ว แต่ความดีมักถูกขัดผ่อนไว้เสมอ เราอยู่ในยุคที่รู้ว่าดีคืออะไร รู้ว่าควรทำอะไร รู้ว่าควรหยุดอะไร แต่รู้กับทำมักไม่ใช่สิ่งเดียวกัน หลายคนคิดว่าความดีไม่จำเป็นต้องรีบ เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ รอให้พร้อมกว่านี้ รอให้มีเวลา รอให้สบายกว่านี้ รอให้มีเงิน รอให้ชีวิตนิ่งก่อน แต่พุทธพจน์บทนี้กำลังบอกเราว่า การรอความดีคือความเสี่ยงทางจิตใจ เพราะในขณะที่เรารอ ใจไม่ได้ว่างเปล่า ใจมักจะค่อยๆ เคลื่อนไปเข้าข้างความคุ้นเคย และสิ่งที่ใจคุ้นเคยมากที่สุดมักไม่ใช่ความดี แต่คือความสะดวก ความง่าย และความชั่วที่ไม่ต้องใช้ความพยายาม ความชั่วในยุคนี้ไม่จำเป็นต้องรุนแรง ไม่ต้องเป็นอาชญากรรม ไม่ต้องทำร้ายใครอย่างโจ่งแจ้ง มันอาจมาในรูปของการนิ่งเฉย การเพิกเฉยต่อความถูกต้อง การเลือกเงียบเพื่อความสบาย การโกงเล็กน้อยเพราะใครๆ ก็ทำ หรือแม้แต่การปล่อยให้ใจจมอยู่กับความโกรธ อิจฉา เปรียบเทียบ โดยไม่คิดจะจัดการมัน และนี่แหละคือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าใช้คำว่ารีบเร่ง เพราะจิตมนุษย์ไม่เป็นกลาง ถ้าไม่ฝึกดีก็จะไหลลงต่ำเอง ดังนั้นเราพึงรีบเร่งทำความดี สะสมความดี ฝึกใจไม่ให้คุ้นเคยกับความชั่วทุกๆ วันนะครับ